นี้ก็สวัสดีนะผมวันศุกร์ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะนี่ก็เป็นรถใหม่นะผมเป็นรถใหม่อยู่ที่โตโยต้าเอกนิมิตนะ นนทบุรีนะ นี่ก็มายีนัดเข้ามาสามคันนะผมคันนึงอยู่นู่นนะ โอเค นะ เป็นโตโยต้า มิดนะตัวมิด Z Edition ตัวมิดนะสี่ประตูนะครับผมนี่ก็จะใส่ กระจกพับไฟฟ้าผมก็เตรียมอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ชุดพับสามคู่นะ สวิตช์นะกรอบสวิตช์ผมก็เตรียมมาเปลี่ยนนะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพับประตูนะก็จะ ใส่พับประตูให้เรียบร้อยเลยผมนี่ก็รับประกันงานอยู่สามปีมันเป็นอะไรแท้ทั้งหมดนะครับ ก็เจอผมได้เหมือนเดิมผมช่างก๊อฟชลบุรีผมก็มาบริการด้วยตัวเองนะโอเคเดี๋ยวติดตั้งเสร็จผมรีวิวเหมือนเดิมนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยผมทั้งสามคันนะผม Revo Z-edition นะตัวมิดสี่ประตูนะครับผมติดตั้งเพิ่มพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ นี่ก็ใส่พับประตูแล้วให้เรียบร้อยทั้งสามคันนะครับผม ล็อกรถกระจกก็พับเก็บนะ Z Edition เดิมเป็นพับมือแน่นอนนะครับ นี่สวิตช์อะไรก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงพอดีนะ กดพับกดกลางนะครับผม โอเค นี่ก็อีกหนึ่งคันนะครับผม เจ๊ผมขอยืมกุญแจคันนี้หน่อยโอเค นี่นะครับ นี่ล็อกรถนะ อ่า นี่ผมกรอบสวิตช์ก็เปลี่ยนให้ทุกคันนะครับ เป็นสวิตช์แท้นะ สวิตช์แท้กรอบแท้นะครับผม จอดรถดับเครื่องล็อกรถก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้คันนึงครับผมผมยังไม่ได้ใส่ฝาครอบไปนะผมให้ดูมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์แท้ผมใช้มือพับได้นะไม่ต้องกลัวนะครับนี่ กับผมก็ VG ไฟฟ้านะครับช่างก๊อฟชลบุรีนะ อยู่ที่เลยโตโยต้าเอกนิมิตไทยนะผมนนทบุรีนะครับ ทางขวานี่ก็ใช้มือพับได้แบบนี้เลยไม่ต้องกลัวผมรับประกันมอเตอร์สามปีนะครับ นี่เป็นฝาครอบนะ นี่สวิตช์ผมเป็นสวิตช์แท้ผมมีไฟนะครับมีไฟหรี่อะไรให้เรียบร้อยนะ กดพับนะไฟเลี้ยวโอเค กดซ้ายเลี้ยวขวากดพับกดกลางนี่ ปรับเรียงกระจกผมก็ใช้งานตามปกตินะ ก็อย่างที่บอกผมงานผมรับประกันให้สบายใจกันมาเลยผมสามปีนะครับ สามสิบหกเดือนนะ โอเค นี่ก็ล็อกรถนะ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่า นี่ก็ติดต่อสอบถามได้ผมช่างกอบชลบุรีอ๋อลืมเอานี้ให้ดูนะครับอันนี้เป็นอะไรเก่าที่เปลี่ยนออกนะผมก็จะเป็นกรอบสวิตช์สามอัน ก็เป็นชุดพับ มือนะครับโอเค นี่ก็เจอผมได้เหมือนเดิมผมช่างกอบชลบุรีก็มาบริการติดตั้งด้วยตัวเองนะครับวันนี้นะผมวันศุกร์ยี่สิบธันวาคมนะ นี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ